อาฮาเฮโย ไม่ใช่เฮียมาหาแล้วกูสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ช่องเราเนี่ยจะไม่มีเกมอื่นอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าอะไรมึงรู้ปะมีแค่เหตุผลเดียวเว้ย คือมีน้องคนนึงถามว่า ไม่เล่นเกมอื่นบ้างหรออะไรอย่างงี้ฮะเดี๋ยวผมตอบให้คลิปนี้เลยครับก็คือ กูทำเกมอื่นแล้วอะ มันไม่มีใครดูกูเว้ย แค่นั้นเลยเว้ยเหตุผลเดียวเว้ยคือกูทำแล้วมันไม่มีใครดูฮะกูก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันกูงงมากนะครับก็เอาเป็นว่า เรื่องเกมอื่นอะไม่รู้จะเกมอะไรก็ได้เราเป็นเรื่องในอนาคตแล้วกันเราไม่รู้นะว่ากูทำแล้วมันไม่มีใครดูกู <laughs> ช่างมันนะก็ อ่ะเอ้ยลืมคลิปนี้บอกไว้ก่อนนะคลิปนี้เนี่ยผมอัดวันจันทร์ที่24คลิปนี้นะ คือ วันจันทร์ที่24คือพรุ่งนี้ ผมไม่อยู่บ้านคือพรุ่งนี้ผมต้องไป ทำธุระ นิดหน่อยที่หอนะครับผมต้องกลับหอไปทำธุระอาจจะ ไม่ได้กลับบ้านนะครับผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปประมาณ4 วัน 5 วันประมาณนั้นนะท่านผู้ชมนะหรือไม่อาจจะไวกว่านั้นผมก็พูดไม่ได้เหมือนกันนะแล้วแต่นะมันแล้วแต่สถานการณ์ด้วย ก็ อย่าเพิ่งลืมกันแล้วกันนะ ก็ตีไปนะท่านผู้ชมอาทิตย์นึงอ่ะ5 วันอ่ะตีไปนะครับเผื่อมีอะไรให้เคลื่อนให้แบบผมต้องมานั่งทำอะไรที่มันแบบไอ้นี่นะครับเป็นธุระนิดหน่อยนิดหน่อย <laughs> แค่นี้นะที่พูดก็บอกว่าทุกคนคงจะเข้าใจกันและคงจะเข้าใจผมนะครับก็ประมาณนี้มาที่เหลือเหมือนเดิม อินเกมฮะร้านค้ากันก่อนเลย ป้าบ โอ้ยเชี่ยตกใจนึกว่าแฟนทอมไม่ใช่อะไรปืนเอเลียสนะครับ แล้วก็มี เปอร์เคนคลาสสิกนะครับผมว่าผมจะซื้ออยู่นะแต่กูคิดหนักมากนะผมปืนพกนะ ปืนพก ใจอยากซื้อเป็นดอลมากกว่านะครับคลิปที่แล้วเราลงไปเราเจอทีมที่ดีมากนะผมเล่นเจ็ตคือผมพูดตรงๆว่า คลิปที่แล้วผมเล่นไม่ค่อยได้เลยนะผมได้แต่เปิด site เพื่อนแต่ก็ไม่ได้เข้าไปยิงเลยยิงไม่ได้เลยนะครับสู้ยิงสู้ไม่ได้ <laughs> มาเหมือนเดิมเราไม่พูดอะไรกันเยอะละท่านผู้ชมใหม่เหมือนเดิมครับฝากกด sub กด Like หรือถ้าใจดีกดแชร์นะผมคือมีคนกดแชร์คลิปผมไปยังที่อื่นอ่ะเฮ้ยผมโคตรดีใจพูดตรงปะผมดีใจมากเลยนะเว้ย จริงคือแค่มันขึ้นว่ามีคนแชร์ผมโคตรดีใจอ่ะคือไอ้เหี้ยแม่งกูดีใจว่ะอะไรไม่รู้มันรู้สึกดีใจครับใช่ ไปดูกันในเกมดีกว่า ป่ะ
A few moments later.
มาครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ทีมเรามี Sentinel 2คนนะครับ
Reloading.
ซึ่งกูบอกก่อนกูไม่ผิดนะเพราะว่ากูเลือกก่อน <laughs> กูเลือกก่อน ไปเป็นเกมที่ดีไปตอนนี้ไม่มีแมวนำโชคกันดิแมวกูไปไหนไม่รู้ไอ้เหี้ยหาไม่เจอไอ้สัส
Dropping smokes.
No escape. Reloading. Blocking sight.
120 Cypher.
Kill confirmed.
Oh, Sova, hello. Keep
So long.
One enemy remaining.
โอ้โหว้าวเข้าป่ะแบ็คใส่เลย Sheriff เพื่อนโอ้โห Sheriff โอ้โห เฮ้ย คือเป้าแบบว่าเป้าขยี้หัวนะแต่กระสุนแบบอย่างเงี้ยเห็นป่ะเมื่อกี้
Our spike carrier's killed.
Spike down B.
No escape. Reloading.
That I saw.
เฮ้ยเฮ้ย ไม่มีใครดูไอ้เชี่ยเอ้ยแหละ ผมไม่ได้ระวังเลยเห็นเพื่อนโหให้ครับสุดท้ายไม่ได้ดูนี่หว่า
Right here.
โอ้โหสวยครับเฮ้ยสวยครับผมดิ้งดิ้ง เพื่อนบอกดิ้งครับ
Nice slow.
สวยครับ
Nice shot.
เฮ้ยถือว่าเขาไม่เหม่อนะครับแชมเบอร์ครับ คือตอบสนองไวมากครับ
Throwing net.
Deadlock and Gecko. I mean, Wele.
I can smoke.
Reeling them. Barrier deployed. No charges.
Wele and Cloud were mid.
Sound sensor out.
Cypher no info.
Keep blank.
Headshot.
I think no flank.
One enemy remaining.
Last three, last three.
Last three.
Last player standing.
Oh, 40. Nice.
Oh, well played.
I told
Gecko 3.
Hostile down. Reloading. Dropping smokes. No escape. Barrier deployed. Reloading. Sound sensor up.
Someone CD.
Sensor destroyed. Reloading.
เอ้ยโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย หัวกูเข้าเป้ามันพอดีนะครับเมื่อกี้
Cloud.
อุ้ยเชี่ยขันเชี่ย ปืนเชี่ยนี่มัน
It's you and me.
เรียบร้อยเลย
One enemy remaining.
สวยครับ นู่นอะ สวยโอ้โห
Spike carrier.
Bro, one so.
ไอ้เหี้ยวะเหี้ยอะไรวะ
I have the spike.
เฮ้ยเสียดายครับอติไม่มี
Throwing net. Blocking movement.
One side.
Listening. Sensor.
Tripped.
I'm smoke tree.
Two there, two there.
2 3 2 3 4 4 4.
Last player standing. One
Target down.
Die.
enemy remaining.
Club club low.
Ultimate ready.
Nice shot, no?
มันโลตรงไหนวะ กูยิง80ป่าวะเมื่อกี้น่าจะ 80 114
I still can't get over that asshole. It's too cute.
บอกโล
Extra money if.
โอ้ยหนอโอ้ยหิวแหละก็เข้าใจแต่ เฮ้ยเฮ้ย
Player standing.
Bro, shut the fuck?
Last player standing.
Hell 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 hell.
เสียงเดียวกันหมดนะเมื่อกี้คือเสียงเดียวกันหมดโอ้ what the fuck
Have one of these.
Oh, many B.
Fundy. My turn. One less.
One close to me.
Scratch one.
40. Oh.
Three down.
Two CD, two CD.
Blocking movement.
One enemy remaining.
Listening.
Last up, careful, don't pick, last up.
I hit 34 on him.
ไม่ต้องเล่นเพื่อนอย่าไปเล่นเพื่อนกูขอร้อง ตูมอ่ะ
Dropping smokes.
Separate B. 3A.
Blocking movement. Sound sensor out. Listening. Sensor tripped out. Die and pull them to their grave. Ultimate ready. Nothing there.
Three, three.
One enemy remaining.
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
Throwing net.
ไปแล้วเว้ยเพื่อน ไปเลยเข้าสวยครับไปเลยตายห่าไปละ
That's enough. Three in, three in.
No escape. Dropping smoke.
One enemy remaining.
เอาดิ
Nice shot.
ในช็อต
Spike.
ชลิปกูเพื่อนชลิปกูเพื่อน
Take aim, then fire.
ดีครับ นี่ไงกูว่าละไอ้เหี้ย
Throwing net.
One enemy remaining.
สวยครับ
They hold.
A, A, A.
เอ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 
They all in A. Got spy here.
No charges.
เฮ้ย
I go back for the spy.
เฮ้ย
Bro.
เออ
Throwing.
Three in, three in.
เฮ้ยโอ้โหรีเฟกไอ้โคบมันโดนเพื่อน ชื่อรีเฟกไอ้โคบกูอึ้งจัดแล้วมาบ้าเฮียตอนนี้วะ อ๋อแต่ว่าหลอนเฮียนะ
Last player standing.
Revealing area.
เฮ้ย แล้วมึงมาบ้าเฮียตอนนี้ไอ้สัสไม่ใช่เปล่า
By one. Throwing net.
B B B.
5B again. Flashing.
Blocking movement.
They one back mid.
No charges.
Roll so oh my god.
Spike planted.
No escape.
ทำอะไร
One
ลอง
There.
One enemy remaining.
Gecko down.
I cannot smoke the spy.
Last player standing.
โอเคหลัง
Teleport's ready.
บนปะข้างล่าง
This is
โอเคข้างล่าง
Hell, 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 I think hell.
ครับ
Throwing net.
สวยมาก
Nice shot, man.
Spike down B.
พอเพื่อนเพื่อนเพื่อนพอแล้วพอแล้วเพื่อนเอา
One enemy remaining.
สวยเพื่อน สวยครับ มาเว้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเรา
A spider.
Spike down A.
No surprises.
โอ้ยแล้วกูโดนตัดตัวเองสวย
Remaining.
เจ๊เจ๊จ้าเจ๊เจนไปดรอปนะสวย
There you are.
คือผมไม่คิดว่ามันจะพรวดมาตรงนี้ไงไอ้ที่โดนตัดตัวเองเจ็ดเป็ด
Hold on, love.
Throwing
โอ้โห ต้อง
Oh, sorry. It's all B.
Blocking movement. Hold
You guys see the clock?
Go, go, go. I'm
One enemy remaining.
Nice.
Nothing there.
ไม่มีอะไอ้ชิ้นนี้แม่นเพื่อน เราประมาทมันไม่ได้เว้ยที่ เนี่ย
You guys see the clock?
น่ากลัวนะ
Carefully.
Oh, you're on the spawn right now. Fuck me.
Yo, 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 yo.
อย่าอย่าเพื่อนแม่น
Right here.
Close, close.
สวย
Nice.
Nice.
GG guys GG ซิสสาวเฮ้ยตายครบโคตรเวอร์ผู้ชมเหนื่อยเหนื่อยเลยอะรู้สึกเหนื่อยเลยครับเจอครบแบบนี้มันน่ากลัวมาก ชนะไปนะครับ ได้สองเราคืนสู่ได้สองนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะว่ามันจะวนลูปอยู่แบบนี้แหละ <laughs> มันไม่รู้ว่ามันจะขึ้นพรวดไปตอนไหนนะเพราะว่ามันจะวนวนวนอยู่แบบนี้ นะครับแต่คาใจกับโคบอะเขาดูโคบดิ ไอ้เหี้ยโคบอยู่ได้สามนะผู้ชมและประเด็นคือชื่อจีนด้วยนะครับ <laughs> ชื่อจีนด้วยนะผู้ชมสำหรับคลิปนี้เว้ยท่านผู้ชมขอบคุณทุกคนมากเลยที่รับชมไปจนจบนะฮะ เหนื่อยวะคุณเหนื่อย <laughs> นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละนะผมก็ถ้าชื่นชอบถ้าสนุกก็ฝากกด sub กด Like นะครับ <sighs> เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า ไปครับ